สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนชอบตกปลา chanel นะครับ วันนี้ก็พามาหมายคลองอีกเช่นเคยนะครับ หมายคลองใกล้บ้านนะครับคลองนี้ ก็ตามหาปลาตะเพียนใหญ่ครับมีฮะตะเพียนใหญ่ยี่สกมีนะครับแต่ยากนิดนึงปลานิลก็มีนะครับแต่หายากครับ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อีกอย่างครับพอดีเมื่อสองสามวันก่อนนะครับฝนตกสองสามวันติดๆเลยนะครับ น้ำมาอย่างเยอะเลยครับนี่ครับ น้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลย น้ำมาปลาใหญ่ก็น่าจะมานะครับก็เลยลองมาซ้ำดูนะครับ จะเป็นยังไงจะมีปลาใหญ่เข้ามาเยือนไหม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันตอนนี้พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนตกก็โยนอ่อยไว้หน่อยนะครับ โยนไว้จุดเดียวนะครับสองกำมือนะครับเหมือนเดิม เม็ดแรกจะได้วัดไหมมาดูกันเอามีอาการแล้วครับมีอาการแล้ว ปึกไหมปึกไหม โอ้ยมีเม็ดขึ้นครับมีเม็ดขึ้นเอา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  ไปแน่ครับไปแน่ครับ จะใหญ่จะเล็กครับจะใหญ่จะเล็กเม็ดแรกจะว่าวไหม ปกติชอบว่าวครับถอนครับโอ้โห โอ้ยว่าวจริงๆครับ โอ้ย ว่าวครับว่าว จะได้เลยโหถอนสวยครับน่าจะเป็นปลาเล็กครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามกันต่อครับตามกันต่อ เม็ดแรกว่าวไปแล้วครับเม็ดแรกว่าวไปแล้ว มาดูเม็ดสองครับเม็ดสอง เป้าหมายก็หวังปลาตะเพียนใหญ่ครับ ตะเพียนใหญ่ๆสักตัวครับมีดันโลนะครับตะเพียนนะครับไซส์ใหญ่มีนะครับ ก็ไม่น้อยด้วยครับแต่อยู่ที่ว่าจะเข้ากินไหม ตะเพียนไซส์โลมีแน่นอนครับที่นี่ ตึ๊บโอ้ยไหลขนาดนี้ไม่โดนเอาแล้วครับมีลุ้นครับไหลสวยมาก โอ้ได้อะไรมาไหม โอ้ยไหลแบบนี้มันน่าไม่น่ารอดครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับไม่โดนครับโอ้โหไม่โดนอะไรเลย เหมือนปลาใหญ่กินครับเอาไหมเอาไหมเอาไหม ตามต่อครับตามต่อน่าโดนครับน่าโดน เฮ้ยเฮ้ยสั่นเลยครับโอ้โห อึ๊บ โดนครับโกนเอาครับโกนเอาครับโกนเอาปลาอะไรปลาอะไรโอ้ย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 มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยดีเลยดีปลาไหลมาดูกันบอกแล้ว โดนครับโดนโดนโดนครับนะโอ้โหปลาหมอครับโอ้ยสวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้ยนี่ครับนี่ครับมาเลยบอกแล้วบอกแล้ว กินแปลกๆครับ งามๆครับงามๆเลยโอ้โห ตอกชุบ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 ไปเลยครับโอ้โห สุดๆครับเต็มปากเลยครับนี่ เอาละครับเอาละครับ เริ่มจะมีบันเทิงแล้วครับแบบนี้ งามๆครับงามๆ ลุยต่อครับลุยต่อครับ โอ้โหมาแล้วครับแต้มแรกครับปลาหมอตะกับครับ แต้มแรกกับปลาแปลกๆสวยๆเลยครับหมอตะกับเนื้อดีนะครับโอ้โห ตามกันต่อตามกันต่อแต้มสองจะเป็นปลาอะไร จ้องครับจ้องครับ โอ้จ้องมองครับเพ่งสมาธิครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับปึ๊ดปุ๊บว้าวครับโอ้ยว้าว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 โอ้ย เออไปแล้วครับไปครับ ไม่ลงครับไม่ลงปลาอะไรนี่ครับโอ้โหข้ามวิ่งเลยครับโอ้โหโดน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 โอ้โห โอ้โหหันมาทุ่นไม่ลงนะครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหดุจัดครับ ตะเพียนครับตะเพียนครับนะโอ้โหทุ่นไม่ลงเลยนะครับโยนไปปุ๊บ หันกลับไปทีคาบวิ่งเลยครับปื๊ดโอ้ยเรียบร้อยครับเอาเอา โอ้โหแย่งกันเลยครับ เอา สงสัยมาเป็นฝูง ตอกทุกเม็ดครับปลาเล็กก็ตอกครับโอ้โห กะจังหวะไม่ถูกเลยนะครับเอาเอาเอา ไป เอาไงเอาไง โดนครับโดนครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดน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 ไปแล้วครับใสสวยครับใสสวยใสสวย ปลาอะไรครับมาดูครับใสสวยแล้วครับใสสวยแล้วครับใสสวยเลยครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับแต่โดนแล้วมีมีไซส์ครับตัวนี้ครับ ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ มีไซส์มีไซส์โอ้ยใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้ย ใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอ้ยมีไซส์ครับมีไซส์ โอ้โหวิ่งเลยครับ วิ่งเลยวิ่งเลยเดี๋ยวหลุดครับเดี๋ยวหลุดโดนหน่อยเดียวครับโอ้ยโอเค เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเอาชัวร์ๆครับ โอ้ยตัวนี้ใช้ ฝ่ามือครับห้านิ้ว หลุดเลยครับนี่ครับโอ้โหทำไมตักอดเลย นะ เอฟ ซี ก็ยิ่งบอกแล้วเธอก็หลุดอยู่ครับต้องระวังนิดนะครับ <laughs> แล้วเธอก็หลุดครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ยงามๆเลยโอ้ย งามๆครับงามๆ เปิด ของใหญ่ครับตัวนี้ของใหญ่แต่เพียนใหญ่ขึ้นน้ำครับ โดนแล้วโอ้โห โอ้เสียดายนะครับไม่โดนอีกเอาเป็นไปได้ยังไง ปลาเริ่มดีก็เริ่มเกะกะล่มครับพอปลาเริ่มเข้ากินดีนะครับ ปลากินดีอุปสรรคก็ต้องมี <laughs> โอ้ย สุดดอกแต่อดแดกโอ้โห โอ้ยเวลาจะตอกก็ตอกสุดดอกเลยครับก็ตอกไวๆครับโอ้โหไม่ใช่ปลาใหญ่น่าจะเป็นปลาเล็ก โดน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  โดนโดนโดน โอ้ยใช้สวยด้วย โอ้โหใช้สวยด้วย โอ้ยใสสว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 ย ใสสวยครับใสสวย โอ้ยใสสวยครับนี่ครับนี่ครับ นึกว่าไม่สวยใสสวยใสสวย ใสสวยใสสวยมาแล้วครับมาแล้วครับ เปลี่ยนมาตกสองเจ็ดโดนเลยครับโอ้โหปลากินไม่ไกลเท่าที่ควรนะครับนี่ครับ โอ้ยใสงามๆเลยโอ้โหตัวนี้สวยอีกแล้วครับ ทุกทีเลยครับทุกทีทุกที สายหน้าพันกันอีกแล้วครับโอ้โห ปัญหาเกิดครับปัญหาเกิดนี่ครับนี่ครับดูยังไงอยู่ยังไง เอานี่โอ้ยครับนี่ครับ อือหือ เต็มกำมือครับตัวนี้ งามเลย เต็มปากครับเต็มปากนี่ครับเต็มปากเลยครับอือหือสวยงามสวยงาม <laughs> จึกโอ้ยไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วแบบนี้ เลยต้องโดนมั้งดิเออ ไม่โดนเลยโดนแล้วโดนแล้วปลาอะไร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 มาดูกัน มาดูกันหลายทีแล้วหลายทีแล้วหลายทีแล้วปลาอะไรโอ้ยตัวสวยครับปลาอะไร โอ้โหตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ไหมแล้ว โอ้โหเอาได้ครับเอาได้ครับนะเอาได้เอาได้เอาได้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้น โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ ใสสวยครับใสสวย โอ้โห โดนครับโดนครับแต้มที่สองครับ กินห่างๆอย่างห่วงครับแต่โดนตัวสวยครับตัวสวยอยู่ อือหือ โอ้ย นี่ครับนี่ครับอืม งามเลยงามเลยโอ้โห เต็มปากครับ สวยๆเลยครับงามๆเลย พวดพวด เปิดกดลงไปแล้วครับเปิด เปิดโดนครับงี้ แล้วโอ้โห โอ้โหนี่ต้องตายแล้วครับโอ้โหสวยด้วยกดแล้วไหลงามๆเลยไม่โดน เป็นไปได้ยังไง มาดูกัน ยกเลย ยกเลยยกเลยยกเลยไปครับปื๊ดโดนครับของใหญ่ครับของใหญ่วิ่งแล้วครับโอ้ยดูของใหญ่ โอ้ยกำมังครับกำมังโอ้ยวิ่งครับ แล้วเธอก็มา กามังโอ้ยเพิ่งมาครับ สามชั่วโมงกว่าแล้วครับเพิ่งมาครับ กามังโอ้ยกามังไป ไปไปไป แค่ไซโลก็โอ้โหแล้วครับ เลย อืม โอ้ยลืมเอาผ้ามาเซ็งเลยครับวันนี้ วันนี้ลืมอะไรไม่ลืมลืมเอาผ้ามา เออน่าเบื่อ โยกแล้วครับโยกแล้วครับโยกแล้วครับเอาเอาไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โดนแล้วครับของใหญ่ครับตัวนี้ไม่รู้ปลาอะไรมาดูกันมาดูกัน มาดูกันมาดูกันโอ้ยมาดูกันมาดูกัน มาดูกันมาดูกันมาดูกันเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยปลาอะไรปลาอะไร วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ วิ่งครับวิ่งครับ โอ้โอ้ยไม่ใหญ่ครับโอ้ยพอได้ครับตะเพียนครับตะเพียน โอ้ตะเพียนครับตะเพียน เพียนใหญ่ครับใหญ่แค่ไหน โอ้ยใช้ได้ครับใช้ได้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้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 ยโอ้ยรู้ตัวแล้วครับคุณครับ โอ้โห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 โอ้ โหโอ้โหเอาเอาเอา มีตักครับมีตักแบบนี้มีตักใช้ได้เลย โอ้โห โอเค โอเคโอเคโอเค นี่ครับอืม โอ้ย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 โอ้โหใสสวยครับ ใสสวยเลย โอ้ยนี่ครับ งามเลย โอ้ยเกิน เกินอีกแล้ว แล้วเธอก็มา ตะเพียนโอ้ยตะเพียนครับโอ้ เกินเกินเกิน เบย เกินเข้าคออีกแล้วครับน่าเบื่อเลย น่าเบื่อเลย ขี้เกียจผูกเบ็ดใหม่ใกล้หมดเวลาแล้ว นี่ โอ้โห เอาได้เลยครับโอ้โห ลืมเปิดกล้องโทรศัพท์ไปหลายตัวครับโอ้โหนี่จัดหนักอีกแล้ว กึบกึบกึบครับ ไม่ถอนก็ไหลจมครับรอไปแล้วครับสองอย่างเดินแล้วครับเดินแล้วครับโอ้ย วับว้าวโอ้โห น่าโดนน่าโดนแต่มันก็ไม่โดน เสียดายอีกแล้ว มาดูปลารวมกันครับปลารวมนะครับครึ่งวันนะครับครึ่งวัน โอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้ย ครับนี่ครับนี่ครับงามงามอีกแล้วงามงามอีกแล้ว สวยงามครับสวยงามเลยมีแต่ตัวสวยๆนะครับ ตาเพียน โอเค ถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ สี่โมงพอดีนะครับสี่โมงแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวก็จะเก็บของเลยครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับไม่เจอไซโลนะครับเจอแต่ไซส์ครึ่งโลนะครับไซส์สามสี่ขีดนะครับ ไซส์โลไม่มาเลยนะครับถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ แต่ก็ไม่เหงานะครับวัดวัดกันมันๆไปเลยนะครับกับเหยื่อกินดะนะครับกินทุกป่า สรุปผลงานวันนี้ก็ผ่านครับผ่านผ่าน ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I